ตะลิงปลิงค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆไม่ต้องเอาลูกใหญ่มากเอาลูกแค่นี้พอดีแซ่บ เปรี้ยวๆ กินอย่างเดียวเลย อร่อย เปรี้ยวพอดีแซ่บ ข้างในมันบ่มีเม็ดเลยค่ะ มันจะคล้ายๆกับมะเฟืองผสมมะยม บางคนก็ชอบ แจ่วกะปิ หรือเป็นพริกเกลือก็อร่อย บางคนก็ชอบ หั่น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 แล้วก็ใส่ ลูกเท่านี้พอดีแซ่บแต่ลูกใหญ่ๆ ใหญ่กว่านี้ สมคัก แซ่บเป็นคนละแบบ ทำบามันเป็นพวง พวงแบบนี้ ใครง่วงนอนนี่ตาสว่างเลยแหละ ของครูโรงเรียนเพิ่นเก็บมาค่ะ เอามาฝาก ต้มใส่ปลากะแซ่บด้วยเนี่ย ภาคกลางก็จะทำอะไร น้ำพริกเนาะ น้ำพริกก็อร่อย โอ้ย ดุเดือด สุดยอด ซอยคนคนคนอ่ะ คลุกน้ำตาลน้ำปลาก็อร่อย จิ้มกับน้ำปูด้วยสัน <laughs> น้ำปูทำมาจากปูนาด้วยค่ะ มัน อร่อย นี่ ใส่ส้มตำไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่นี้ก็พอแล้วเลยค่ะ ใส่เยอะมากมันดำ มันเป็นหัวน้ำปูแล้วไหม คือเคี่ยวจนเหนียวหั้นนะ แซ่บ จะหมากทอนี่ มันจะขึ้นแบบนี้เลยได้ค่ะ แบบ ถ้าเยอะๆแบบนี้เลย เนาะ ขึ้นในต้นในกกมันนี่ มันสิอยู่แบบจังซี่เลยนี่ แบบจังซี่เลย ห้อยแบบนี้ เด็ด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 เอา ทำน้ำพริกกะแซ่บ น้ำพริกตะลิงปลิงอ่ะ น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีน้ำตาลทราย ใส่เข้าไปในครกเลย กับพริก จะใส่ชูรสก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ กับพริกกับน้ำตาล ตำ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 ให้แหลกๆละเอียดเลย แล้วมาใส่กะปิ แล้วก็ใส่น้ำปลาแค่นี้แหละค่ะ บ่มีหยังหลาย ผู้ใดอยากสะดวกก็น้ำปลาหวานเลย แต่ว่าหนูว่าเฮ็ดเองนี่แซ่บ งามอะ งามบ่ งามคัก ต้นเนี่ย ท่อนี้เด้อพอดีแซ่บ ท่อนี้ก็พอดีแซ่บอยู่ พอแล้วล่ะ กินหลายมันสิเข้าห้องน้ำ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ